สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 88 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NKR 58E รหัสเครื่องยนต์ 4JB1 88 แรง หัวสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ช่วงล่างเฟืองท้ายเพลาลอยครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร มีหลังคาเรียบร้อยครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลา คันนี้ขายในราคา 215,000 บาท 215,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ